สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน รุ่นกองทุน53ช่วยพระสงฆ์อาพาธ รุ่นนี้จัดสร้างไว้ มีหลายพิมพ์นะครับ เช่นพิมพ์จอบใหญ่ พิมพ์จอบเล็ก รูปปั๊ม หน้ายิ้ม เสมาน้ำเต้าหลวงพ่อเงิน ด้วยเจ้าคณะภาค 4 วัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นประธานจัดสร้าง โดยมีพระครูวชิระ พุทธานุกุล วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร ร่วมเป็นประธานเททอง ประกอบพิธีเททองครั้งยิ่งใหญ่ ณ มณฑลพิธี ภายในวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ซึ่งถือว่าเป็นกรณีพิเศษ ในรอบหลายสิบปี การจัดสร้างพระเครื่องหลวงพ่อเงินรุ่นนี้ ประกอบด้วยมวลสารสำคัญหลายชนิด เช่นฐานพระบูชายุครัตนโกสินทร์ อายุกว่า 200 ปี เป็นส่วนผสมหลัก รวมทั้งทองคำเปลว ที่มีผู้มาปิดทอง บูชาองค์หลวงพ่อเงิน ซึ่งถือว่าศักดิ์สิทธิ์ในตัว พระหลวงพ่อเงินกองทุนรุ่นนี้ จัดสร้างไว้ มีทั้งรูปแบบลอยองค์ พิมพ์เบ้าทุบ โดยถอดพิมพ์จากหลวงพ่อเงินองค์เก่า นอกจากนี้ ได้จัดสร้างรูปหล่อลอยองค์พิมพ์นิยม โดยปั้นพิมพ์ขึ้นมาใหม่ จากรูปแบบเค้าโครงหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมรุ่นแรก ที่มีความอมตะเข้มขลัง และยังมีพิมพ์พิเศษ คือพิมพ์หน้ายิ้ม ที่แกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่ ให้มีใบหน้าหลวงพ่อเงินที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีอารมณ์ดี จมูกโตเจ้าทรัพย์ พระพิมพ์นี้นับเป็นเอกลักษณ์ เฉพาะรุ่นที่โดดเด่น มีความคมชัดสูง จัดพิมพ์ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยแห่งยุค พิมพ์จอบ ด้านหลัง จะเขียนว่าหลวงพ่อเงิน จังหวัดพิจิตร เงินไหลมา มียันดวง3ดวง มีตอกโค้ด ตอกเลขทุกองค์นะครับ ส่วนเหรียญเสมาน้ำเต้า ได้จัดสร้างไว้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น เป็นรูปน้ำเต้าดูดซับ เขียนว่ากองทุน 2553 ขวัญถุง มียันด้านหลัง วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร รูปเหมือนปั๊ม พิมพ์ตัดชิด ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อเงิน จังหวัดพิจิตร เงินไหลมา มียันดวง3ดวง พระหลวงพ่อเงิน มีประสบการณ์ ทุกๆด้าน ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพิจิตรอีกหนึ่งองค์ วันนี้ก็พามาชม หลวงพ่อเงิน รุ่นกองทุน53 ช่วยพระสงฆ์อาพาธ วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ